โอเคครับ การจะเซฟข้อมูลเป็นไฟล์ก็ไม่ยากนะครับ คือมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะเขามี library ให้ด้วย พร้อมเลย มาดู Java Doc นะครับ ของหน้านี้ แล้วก็ไปที่ IO util นะครับ เขามีเนี่ยเหมือนเดิมมี append มี read อะไรพวกนี้มี write อะไรพวกนี้ให้พร้อมนะครับ เราก็ลองมาใช้การดู โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการ บอกว่าจะเซฟไว้ที่ไฟล์ไหน สิ่งที่สำคัญก็คือมันต้อง ถ้าเราไม่สร้างโฟลเดอร์ไว้มันจะรกมากนะครับ ผมลองสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อน คือถ้าไม่สร้างไว้เนี่ยจะมีปัญหา directory นะครับ ชื่อว่าเป็น อันนี้อะไรดี เป็น raw แล้วกันนะครับ raw data คราวนี้ผมจะต้องการเปิดไฟล์นะครับ เนี่ยสร้างไฟล์ อาจจะทำการ write ไฟล์ดูนะครับ แล้วก็ใส่ text เข้าไปประมาณนี้ ซึ่งวิธีการสร้างไฟล์ สมมติว่าเราเก็บไว้ไฟล์เดียวนะ อุ้ยไว้ใน while loop ไม่ได้ ต้องอยู่นอก while loop ไฟล์ชื่อไฟล์ อันนี้ alternate enter นะครับทำการ add java.io.file เท่ากับ new file อยู่ใน เป็น raw slash ชื่ออะไรดี slash data text นะครับ คราวนี้พอผมได้ไฟล์มาแล้ว ผมจะลองทำการ เขียนไฟล์ดูนะครับ เขียนไฟล์ก็คือแทนที่มันจะทำการปริ้นตรงนี้ เป็น out print ผมจะเขียนลงไฟล์แทนนะครับ แต่นี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อยากให้เห็นว่ามัน ผ่านยังไง พอเอาออกนะครับ เราก็ทำการ ใช้ เนี่ยครับ IO util ในการเขียน เขียนยังไง IO util เลยครับ IO util คือตัวนี้ dot write dot write file แล้วก็ใส่ ไฟล์เข้าไปนะครับ ไฟล์คือตัวนี้ เนี่ยไฟล์นี้นะครับ text คือ title ถ้าคุณนึกออกว่าอันนี้มันมีอะไรผิด ผมก็จะอาจจะ รู้แล้วนะครับว่ามันผิดยังไงนะครับ add catch io exception เข้าไปนะครับ คราวนี้ผมลองรันดู อันนี้ โอ้วนลูป1,000 รอบน่าจะลดลงหน่อย ทดลองทั้งทีนะครับ วนลูปเข้าไป1,000 รอบ แต่ครั้งนี้จะเร็วกว่าเดิมนิดนึง มั้ง กี่หน้าเนี่ย น่าจะประมาณ มี60 20หน้า10หน้า15หน้า โอเคเสร็จแล้ว มาดูรอกันมีอะไรบ้างนี่แล้วเราเทคมันควรจะมีข้อมูลเยอะๆใช่ไหมไม่ใช่ครับมันมีแค่อันเดียวครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรา write ไปใช่ไหมพอ write ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น พอ write ปุ๊บก็เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ทับไปเรื่อยๆครับมันต้อง append ครับ นะฮะมันคล้ายๆภาษา C ไงจำได้ปะ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ลองเปลี่ยนเป็น append ดูครับ ไฟล์แล้วก็ title แต่ตรงนี้ถ้าหากว่าเอามีแค่นี้นะครับจะมีปัญหาอีกเพราะว่า title เนี่ยมันจะ ไม่เว้นบรรทัด ผมก็ต้อง backslash n ซะหน่อย แล้วลบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ให้เหมือนเริ่มใหม่นะครับ เวรกรรม ลบลบฉันจะลบ cancel ลบ delete เอาออกครับ save เซิร์ฟไม่ต้องการครับลบเข้าไป อารัน โอ้โหลืมลดอีกแล้วน่าจะเอาแค่100 200อ่ะรอครับ ทำงาน โหลดเข้าไป โอเค ดู Data นะ นี่ ได้มาแล้วนะครับ กี่บรรทัดไม่รู้ครับ นี่คือข้อมูลที่เราทำสำเร็จครับ ง่ายมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการโหลดข้อมูลที่ว่า title ซึ่งคุณสามารถเอาไปประยุกต์ไปอ่านในส่วนของ tutorial อื่นๆได้ครับว่า เราจะดึงข้อมูลยังไงมาบ้างแต่สำคัญคือเราต้องรู้ว่า กระบวนการของแต่ละเว็บเนี่ย ไอตรงข้อมูลพวกนี้ มันอยู่ในเขาเรียกอะไรคลาสไหนหรือ ID ไหนนะครับ เราก็ต้องลองหาโดยการ view source ดูอะไรพวกนี้ ลองไปดูว่าถ้าตัวเองจะทำเนี่ยเราจะดูข้อมูลมายังไง โอเคเมื่อเราได้ไฟล์นี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันว่า เราจะตัดคำยังไงนะครับจากข้อมูลที่มี